กันที ไอ้เฮียมึงจะพากูไปไหนเนี่ยอะ เฮ้ยโดนยิง ไอ้ควายเอ้ยกูนั่งรถมาต้องไกลเลยกูนั่งมาตายใช่ไหมเนี่ยฮะ ความเหงา เข้าบังตา ฉันไปไหนไม่รู้ นี่อ้าวชน โอ้ยไม่กอด โอ้รถถังเฮ้ยมันมันมีรถถังนี่ว่ะ เอ้าใครวะ อ้าวเฮียอะไรวะเนี่ย ไปไปเข้าสู่สงครามแล้วพวกเราทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันให้ดี โอ้ my god นั่นอะไรอ่ะไอ้เฮียรถถัง ปะโถไอ้ มึงมาทำไมเนี่ยใครก็ได้ช่วยกูด้วยรถถังตามกูมา พี่ มายึดยึดเลย ยึดยึดยึด ยึดยึดสามยึดสาม ใครยิงวะ ใครยิงอ่ะ เชี่ยคนยิงกูอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ อะไร มึงยิงกูตรงไหนไม่เห็นมีเลย อ้าวรถถังมาเนี่ยไอ้เหี้ยสนามรบมันอยู่คนละทางนู้น ไอ้ควาย เออมีคนมีคนอยู่ตรงนี้ ลงรถดิลงรถดิลงรถดิไม่ลงวะ อ๋อเหี้ยข้างเดียวกัน มันยิงกูตรงไหนเนี่ยไอ้ควายเป็นพานป่าไงวะมองไม่เห็นเลย มีตัวเหี้ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้สัตว์ ตาย ไอ้ควาย ยิงกูอยู่ได้แม่ง เฮ้ยมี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  แม่งไปนู่นแล้ว ไหนวะ เฉยมันยึดนี่ มาแล้วมันไปแล้วมันข้ามไปแล้ว ตายสัตว์ตายสองตัวไปดิ ปะโถเว้ย ไปไปเปล่าไปเปล่า ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็วเด็กกระโปงเร็ว เออไป ยิงเลยยิงเลย เชี่ยจะแพ้แล้วเร็วๆไปไปไปโกโก้ กูไปแล้วไปไปลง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  ไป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  ไอ้เหี้ยทำอะไรวะตายตายหมด สองตัวกูยิงตายไปแล้ว เยอะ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 เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ my god ตายโว้ย เหี้ย แพ้ได้ไอ้ควายกันสองไม่ได้ไปกันสองนะไป นี่กูเล่นอยู่คนเดียวหรือไงวะเนี่ยฮะ รถถังมึงง่าบังกู ตัวเดียวอย่างนี้ไหนวะ ตาย ตายแล้วตายแล้ว วุ่นวายชิบหายเลยเกมเนี้ยเฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยเฮ้ย ไอ้เชี่ย ไม่รอกูวะเนี่ยเติร์ดอ๋อนี่นี่เจอพอดีเลย ตาย ตาย โอ้ my god เนี่ย โอ้โหเหี้ยเอ้ยเต็มเลย การรบที่ดีเนี่ยเราควรยึดตรงกลางให้ได้ก่อน ไปเชื่อกูดิเก้าสิบห้าแล้ว ร้อยไป ยึดสองให้ได้ชนะแล้วโอ้โหวินดูเลย ปัดโถเอ้ยเกมนี้เอาไปห้าดาวเลย โคตรมันนะ เอาละหลายคนคงจะงงนะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมอะไรมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรกูนั่งดูต้องนานยังไม่เข้าใจเลยเกมนี้มันเป็นเกมสงครามนะ ก็คือเป็นสงครามเหมือน สงครามโลกอะ น่าจะครั้งที่หนึ่งมั้งนึกอาจจะครั้งที่สองก็ได้น่าจะครั้งที่สองเพราะว่ามันมีรถถังแล้วเอาโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้ากันครับผมคลิปนี้พามาเที่ยวเกมเก่าๆเกมฟรีได้เกมเนี้ยก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้ากันใครได้รู้ใหม่ฝากกดติดตุ้งติดตามกันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับพี่ บาย